ผมมีเมียแก่อายุราวแม่ชราไว้แม่สั่งไว้นักแสนหนักใจ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับแม็กนะครับ ในช่องตามควายเหมือนเดิมนะ วันนี้เราอยากมาเล่นทุนน้อยๆบ้างสักทุนสัก หนึ่งพัน บาท มา มาดูกันครับพี่วันนี้ว่าเราจะได้เงินเท่าไหร่ เราจะได้เท่าไหร่เด้อ มาหาห้องก่อนครับ อันดับแรกเลยเหมือนเดิมนะ เหมือนทุกคลิปครับ เราจะไม่เกินให้มันเกิน สิบ นาทีนะ วันนี้ไพ่ค่อนข้างเล่น ผมว่าส่วนตัวผมนะ ผมคิดว่าค่อนข้างเล่นพอได้อยู่ แต่ก็ยังไม่ถึงกับดีมากเท่าไหร่ มาพี่หาห้องฝูงดีกว่าเหมือนเราเหมือนเดิม อ่านี่ห้องสามนี่มา ฝูงแดงมาครับ เนี่ยเราหาห้องแบบนี้เล่นผมว่าโอเคเลยนะ มามามา นะครับ ทุน หนึ่งพัน บาท เราจะเดินทีละสองร้อยก็ได้นะ อืม โอ้ยแดงยาวเลยวะ เอาเราก็เข้าร่วมดิ ไม่ต้องไปต่อต้านมันหรอก เข้าร่วมไปเลย โอ้ อ่าไปครับ สองร้อยไปเลย มาไหม มาไหม มาดูกันครับ จะมาหรือเปล่า มาหรือเปล่า มาหรือเปล่า หรือจะตามคอนเซปต์ช่องเรา ไม้เส้นเจ้าที่เหรอช่วงแรก เอาทำไมมีคนยืนข้างหลังสองคนน่ะ <laughs> เริ่มซีเรียสแล้ว เริ่มซีเรียสแล้ว หน้าคนแจกเริ่มซีเรียสแล้ว โอ้โห ตัดเงิน ไม้เจ้าที่มาแล้วครับ <laughs> อะไรอะ ทำอะไรอะ อ๋อ เซ็นเซอร์บัง โอเค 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 เอา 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 เร็ว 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 เดี๋ยวเราจะเล่นทบเอานะครับ พี่ๆ อ่า เมื่อกี้สองร้อยแล้ว ทีนี้สี่ร้อย หาไม้ทบดีๆครับ ดูก่อน ว่ามันน่าทบหรือเปล่า ขอดูฝั่งสามเกลอก่อนครับ ฝั่งขวาเนี่ย โอเค ไป ต่อ โอ้ มันก็ยังไม่เป็นทรงนะ แต่มันก็น่าเล่นอยู่นะ เอาจริงๆ ไปครับ สองร้อยเป็นสี่ร้อย ขอทบไม้เมื่อกี้ไปด้วยครับ ไปที่แดงครับ สี่ร้อยบาท ไปจ้า ไปจ้า มาหรือเปล่า มาหรือเปล่า มาเถอะ มาเถอะ เออ สวย โอเค ก็แดงไปอีกเลยครับ ไม่ต้องซีเรียส ห้องแดงครับ อ่ะ ไปก่อน ขอเดินเบาๆกันครับ สองร้อยบาท สำหรับทุน หนึ่งพัน บาท ถ้าจะเดินเงินผมแนะนำเดินทีละสองร้อยนะ สองร้อย ร้อยหนึ่ง สองร้อยก็ได้ หาไม้สวยๆอัดครับ ห้าร้อย อ่ะ ถ้ามันมาแดงไม้นี้ ไม้ต่อไปผมจะลงแดงห้าร้อยนะ มาดูกันครับ โอ้ยเงินว่ะ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ ได้ลุ้นปิงปองอยู่พี่ ไป น่าเล่นอยู่ครับ น่าเล่นอยู่ ทุน หนึ่งพัน บาท กำไรเท่าตัวเป็น สองพัน ก็ดีนะ ผมว่า เล่นสัก เนี่ยฮะ ทีละร้อย สองร้อย หาไม้อัด อ่ะ ได้ลุ้นปิงปองอยู่ครับ อ่ะ โป่งก็สอง สองตัดสองอยู่ มา น่าเล่นอยู่ นี่เราเลือกห้องฝูงนะ ฝูงแดงนะเนี่ย ห้องแดงเลยนะเนี่ย เอา โอ้โห โอ้ย สวย สวยอยู่ครับ สวยอยู่ อืม หนึ่ง สอง สาม สี่ ปกติปิงปองมันจะตัดช่วงประมาณห้าหรือหกไม้นะ น้ำเงินก็น่าเล่น แต่ผมขอแดงแล้วกัน เหมือนเดิมครับ สองร้อยบาท ไปที่แดงครับ มาลุ้นกันครับ จะเข้าหรือไม่ มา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  มาเถอะ มาเถอะ โอ้ หกแต้มไม่แย่ครับ แต้มเท่ากันเมื่อกี้เลย อ่ะแย่แล้วครับ มันปอกเก้า <laughs> เอาปิงปองยาวเหรอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอา เอาไปแดงครับ ยังเชื่ออยู่ว่าแดงจะมาห้องแดงเด้อ ไปที่ห้าร้อยบาท มา มาไหม มาไหม เร็ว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  อ่า แปดแต้มครับ อ่า เจ็ดแต้มไม่แย่ครับ ใบที่สาม อย่าหาทำ โอเค สวย สอง สาม สี่ ห้า หก หกไม้มันจะตัดไหม แต่ไม่รู้ว่าจะตัดไหม แต่ผมไม่อยากดื้อกับปิงปองไปเลยครับ น้ำเงินห้าร้อย ถ้ามันมาอย่างนี้แสดงว่าน่าจะ น่าจะแจกอยู่ ไปครับพี่ๆ มาครับมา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  จะเข้าไหมจะเข้าไหม มามามา อุ้ยเจ็ดแต้ม เอาอุ้ยรอดตาย <laughs> อ่ะครับรอก่อนครับลองรอดูลองรอดูลองพักหายใจก่อน นี่วิธีการเล่นของผมนะ มามา ค่อยๆเก็บไปพี่ ผมว่าเล่นไปเนี่ย ได้ รอบละหนึ่งพันหรือวันละหนึ่งพันเนี่ยเดือนหนึ่งมีสามสิบวันวันละพันเนี่ยเดือนหนึ่งเราก็ได้สามหมื่นแล้วนะ ใช่ตกเดือนละสามหมื่นนะเก็บไปทีละพันทีละพันนี่แหละพี่ไม่ต้องเยอะหรอก อ่า มา จะอะไรอ๋อยังปิงปองอยู่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดแล้วปิงปองเจ็ดไม้แล้วไปครับขอที่แดงนะ มาห้าร้อย ไปเด้อไปเด้อห้าร้อยเด้อ วิธีเดินเงินครับ มา มาไหมมาไหม มาไหมมาไหมมาไหม อุ้ยสี่แต้ม อุ้ย หกแต้มเรา โอ้สวย ยังปิงปองอยากอ้าวแค่นี้ครับเราได้แล้วเราถึงถึงเป้าหมายเราละ เราเปิดทุนมาที่ หนึ่งพัน บาทนะตอนนี้มีอยู่ สองพันสองร้อย ครับเนี่ยเดินเงินง่ายๆครับไม่ถึงสิบนาที เก็บรอบละพันเอาครับแค่นี้ผมก็ลงได้ละ ถอนได้ละสบายครับได้รอบละพันรอบละพัน พี่คนไหนสนใจอยากตามผมหรืออยาก อ่าสอบถามเทคนิคอะไรอะ แอดไลน์มาได้เลยนะเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้เลยนะ ข้างล่าง เดี๋ยวผมจะแนะนำครับว่าควรเล่นยังไงอะไรยังไงเวลาไหนใช่มันมีช่วงเวลาที่มันเล่นได้กับเล่นไม่ได้ด้วย เล่นยากกับไม่ยากดูห้องนี้เนี่ยเห็นไหมห้องเจ็ดเนี่ย เห็นไหมสิบห้าหนึ่งเนี่ยเรากดแค่น้ำเงินไปเลยเนี่ยไม่ต้องซีเรียสอะไรเลยครับ กดแค่น้ำเงินเนี่ยเห็นไหมห้องนี้เนี่ยช่วงเวลานี้ครับ เนี่ย ห้องสี่น้ำเงินสิบสองไม้แดงสามนี่อย่างนี้ห้องแดงนี่ที่เราเล่นไปเมื่อกี้นี่ แดงสิบสามเอ้ยแดงสิบห้าน้ำเงินเจ็ดเห็นไหม มันอยู่ที่ช่วงเวลาด้วยพี่นี่แดงสิบน้ำเงินหก อ่าลองเห็นไหมมันจะเป็นอยู่ช่วงเวลามันว่า ฝูงจะมาตอนไหนแดงเก้าน้ำเงินสิบห้าอย่างนี้ครับ พี่ๆคนไหนสนใจอยากเข้ากลุ่มหรือยังไงอ่ะหรือจะสอบถามเทคนิคแอดมานะแอดมานะ เดี๋ยวผมจะบอก ครับเนี่ยครับก็เหมือนที่ผมบอกนะครับ กำไรรอบละพัน วันละพันก็ได้ เดือนหนึ่งมีสามสิบวัน เราก็ได้สามหมื่นแล้ว ได้เงินเดือนเดือนละสามหมื่นง่ายๆครับ แค่เนี้ย เล่นก็รู้จักพอครับพี่ ไปครับ รอบนี้ไว้แค่นี้ครับผมในคลิปนี้ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย